วันหนึ่ง20 กว่ารถอะน้ำ น้ำยืน น้ำยืน น้ำยืนวัน 2 วัน
นี่เขาสุดเขตแล้วเขาหมดเขตตรงนี้
จะได้ขออนุญาต
เขาส่งเขตแค่นี้เขาหมดเขต
หลวงตาทั้งทีนี้
นี่ครับ นี่ครับหมดเขตแล้วครับ
ไปทานไปแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยังไงดูแลต่อ
หลวงพ่อแดงเก่ง อ๋อ ดูรถด้วยนะครับดูรถข้างหลังด้วย
ฝั่งซ้ายนั่งเลยนั่งเลย
พี่น้องชาวบ้านนาจะรวยต่อไปก็จะรวย
เทวดาคุ้มครองหลวงปู่
แค่น้ำแบ่งกันนะครับ
น้ำมนต์ด้วยนะแกเป็น น้ำมนต์ด้วยน้ำ
น้ำมนต์เด้อน้ำเด้อ
น้ำมนต์น้ำแน่น้ำนั่น เอาไปเฮ็ดน้ำมนต์เด้อ ไปเฮ็ดน้ำมนต์เด้อน้ำเด้อ
ครับตอนนี้แก้งเรืองครับบ้านแก้งเรือง
เก็บไปเฮ็ดน้ำมนต์
นาจะหลวย
แกะ
เตรียมเลยนะครับ
เฮ็ดน้ำมนต์เด้อเด้อ
น้ำเปล่าอย่างเดียว
ก้มเลย
เก็บเอาโลด
สามแยกบ้านแก้งเรืองครับเดี๋ยวที่ทางงานจะสวย เตรียมพร้อม น่าจะวันนี้นะฮะ นี่ครับ พอแล้วครับตอนนี้ครับ
เก็บเลยครับปูเดียวครับ
เลยนะครับเก็บเลย
ต้องก้มครับต้องก้ม
ไม่ต้องก้มยายตรงๆนะครับไม่ต้องก้มครับสูงไว้ครับสูงไว้แล้ววางไว้เลยครับ จับน้ำไว้ครับ
แกน้ำแบ่งกัน
แบ่งไว้นะฮะแบ่งไว้ขวดนึงก็ได้ครับกลับไปเป็นน้ำมนต์ครับน้ำครับ
ยายบ่ต้องก้มนะยายบ่ต้องก้ม
ไม่ต้องก้มครับยาย เรียนครับ ด้านแยกของโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีครับบ้านแก้งเรืองครับ ครับตัวนี้ไปก็จะเป็นเดี๋ยวฝากน้ำตกครับเร็วนะฮะตอนนี้ครับ ที่ทางงานสวย เตรียม
อยู่นี่
ครับ
ครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นครับน้ำยกขึ้นยก ตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะฮะตรงๆเลยนะครับไม่ต้องก้มนะฮะ ยกขึ้นเลยครับเทินกันไว้เทินกันไว้เนี่ยเทินกันไว้มือแตะเอาครับเทินมันไว้สูงๆ
จับไว้ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
มือแตะไว้ครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
เทินกันไว้สูงๆเนี่ย
มีอะไรถึงไป
คนกลม
มีอะไร
ครับเทินกันไว้งั้นเลยครับเทินกันไว้ครับเทินกันไว้ มือแตะน้ำไว้ครับไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มครับ
จับไว้ครับจับไว้จับไว้
ไม่ต้องก้มเลยครับ นั่นครับมือแตะไว้ครับ
แกน้ำ
นั่นแหละครับ
แกน้ำ
จองสำรอง
แกน้ำแบ่งกันเด้อ
นั่นแหละครับเชิญสูงไว้ครับ
จับไปครับจับไป
ยาละพี่
จอง
พ่อยกขึ้นได้ปะ
ยกขึ้นได้ไหมคุณพ่อครับยกขึ้น ตอนนี้นะครับ แยกอุทยานแห่งชาติภูซองนายอยครับยกขึ้นตั้งไว้สูงเลยลูก ผ้าบนหัว
ผ้าบนหัวออกได้ปะ
แกน้ำแบ่งกันนะครับ
ไอ้จับไว้แม่จับไว้จับไว้จับไว้ แม่จับนี่ไว้จับไว้
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้
แกน้ำแบ่งกัน
พ่อท่านกันได้พ่อท่านกันได้พ่อครับท่านกันเลยครับ มือครับ
ไม่
อุ้มน้ำไว้ครับน้ำแม่ สูงไว้ครับกับลูกสำรองไงครับสูงไว้
เฮ็ดน้ำมนต์เด้อ
สำรอง
เดี๋ยวมีคนมาเอา
ครับ FC มาครับมา
นะ
สูงไว้ครับสจครับ ขอให้ทางสจฮะ
สวัสดีครับ
ไว้แห้งๆนะครับ
ยกขึ้นครับ
ยกขึ้นครับนมครับยกขึ้น ยกขึ้นเลยครับน้ำยกขึ้นเลยเชิญครับสูงเลยครับ
มาแม่ทั้งนั้นน่ะ มาแม่
จับไปครับจับไป
เอาน้ำแกน้ำแบ่งกันนะครับมียาบ่
จับไป
เดี๋ยวเขามาเก็บเอง
เป็นยาบ่
แต่ไว้ครับแม่ แม่แต่น้ำไว้แม่ ครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มฮะสูงเลยครับแต่น้ำไว้ครับแต่น้ำไว้
มาเอาไว้เฮ็ดน้ำมนต์
แกะไว้ เป่าครับเป่าออกเป่าเป่าเป่าออก
แกน้ำแบ่งกันนะครับ
ไว้ครับน้ำ
จับครับจับ
น้ำแต่น้ำไว้ลูกแต่น้ำเป่าแต่น้ำไว้ครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
เอาไว้เฮ็ดน้ำมนต์เด้อนั่นเด้อ นี่ก็เอาไว้เฮ็ดน้ำมนต์
ไม่ต้องก้มนะครับ
เอาไว้เฮ็ดน้ำมนต์เด้อแกออกไว้
ครับแต่เลยจับไว้นะแต่น้ำไว้ครับแต่น้ำ เอาสูงๆเลยนะแม่นะ
จับไปครับจับไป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  ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
แกไว้เฮ็ดน้ำมนต์เด้อ
ได้ครับได้ลูกได้
ผู้บ้านประการ
ครับครับ
สุรพล
มันอันนี้เรา
แกไว้เฮ็ดน้ำมนต์เด้อนั่นเด้อ น้ำ
อันนี้ยังนี่
แกไว้นะ
ถวายบอกหรือว่าถวาย
เอาไว้โลดไว้เฮ็ดน้ำมนต์ แกเอาเด้อเฮ็ดน้ำมนต์เด้อ
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ไปนอกร้านก่อน
ออกมาเลย